มาดูโจทย์ปัญหากันนะครับ ตาลรับจ้างล้างรถ คันละ 40 บาท ได้เงินทั้งหมด 1,120 บาท ตาลล้างรถได้กี่คัน วิธีคิด 4 ขั้นตอนช่วยพัฒนาความสามารถในการแก้โจทย์ปัญหานะครับ เริ่มจาก 1. ทำความเข้าใจโจทย์ 1. ตาลรับจ้างทำอะไร ล้างรถ 2. ตาลล้างรถ 1 คันได้เงินเท่าไหร่ 40 บาท 3. ตาลได้เงินจากการล้างรถทั้งหมดเท่าไหร่ 1,120 บาท 4. โจทย์ถามอะไร ตาลล้างรถได้กี่คัน 2.
วางแผน การหาว่าล้างรถครั้งละ 40 บาทกี่ครั้งจึงจะได้เงิน 1,120 บาท คือการหาว่า 1,120 แบ่งเป็นส่วนละ 40 ได้กี่ส่วน ซึ่งต้องใช้วิธีหาร 1,120 หารด้วย 40 ลงมือทำ ตาลรับจ้างล้างรถได้เงิน 1,120 บาท ตาลล้างรถ 1 คันได้เงิน 40 บาท ตาลล้างรถได้ 1,120 หารด้วย 40 เท่ากับ 28 คัน แสดงวิธีคิดแบบหารยาวได้แบบนี้นะครับ 1,120 หารด้วย 40 40 คูณ 2 ได้ 80 112 ลบ 80 เท่ากับ 32 ดึงศูนย์ลงมานะครับ จะได้ 320 40 คูณ 8 เท่ากับ 320 จะได้เท่ากับ 28 ตอบ ตาลล้างรถได้ 28 คัน
4. ตรวจสอบ ความสมเหตุสมผลของคำตอบ คิดในใจว่า ล้างรถ 10 คันได้เงิน 400 บาท 20 คันได้เงิน 800 บาท 30 คันได้เงิน 1,200 บาท ดังนั้นถ้าได้เงิน 1,120 บาท ต้องล้างรถได้ไม่เกิน 30 คัน คำตอบคือ 28 คัน จึงสมเหตุสมผลนะครับ ตรวจคำตอบ โดยนำจำนวนรถที่ล้างได้คูณกับค่าจ้างล้างรถแต่ละคัน ได้เท่ากับจำนวนเงินทั้ง